สวัสดีค่ะ พบกับปิ่นแล้วก็รายการ B'me Channel นะคะ วันนี้ปิ่นจะพาสาวๆทุกท่านมาเยี่ยมชมงาน Saha Group Fair ครั้งที่ สิบแปด ค่ะ ข้างในจะมีอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราตามปิ่นเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ ปิ่นก็มาอยู่ที่บูธ B'me แล้วนะคะ สาวๆ คนไหนอยากเปรี้ยอย่างปูนะคะ ก็ต้องมาที่บูธนี้เลยค่ะ และตอนนี้นะคะ ปิ่นก็อยู่กับพี่ป้อยค่ะ คุณสุวรรณาวิชาญเดชาค่ะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พี่ป้อยกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะพี่ป้อย พี่ป้อยคะไม่ทราบว่าเอ่อ B'me ตอนนี้มีคอลเลกชันอะไรใหม่ๆ มาแนะนำให้กับเราบ้างคะ
ดีเลยค่ะ เรามีคอลเลกชันที่ออกใหม่เนี่ยนะคะ จาก Ambassador ที่คุณปูปยาเนี่ยแนะนำนะคะ คือว่าไม่ว่าคุณผู้หญิงจะอยากสวยหรือหรือมั่นใจเนี่ยนะคะ สินค้าตัวใหม่ของเราคือว่าตัวที่เป็น Simulate Double Cup นะคะ โดยที่มีแผ่นด้านหลังเนี่ยนะคะ กว้างขึ้นเพื่อเก็บความกระชับและให้ความมั่นใจนะคะ โดยที่ฟองน้ำของตัวนี้ในรุ่นนี้นะคะ มีการปั๊มที่นูนนะคะ หนาแล้วก็นุ่ม ผิวสัมผัสจะนุ่ม โดยมีการซ่อนโครงไว้ข้างในฟองน้ำอีกที
คือรุ่นนี้ใส่แล้วอกฟูเหมือนปูเลยใช่ไหมคะ
อกก็จะฟูนะคะ เพราะว่าใส่แล้วจะเพิ่มขึ้นอีกครับหนึ่งนะคะค่ะ โดยข้างหน้าเนี่ยเรียบสามารถใส่คู่กับชุดชั้นนอกก็ได้ ใส่เป็นข้างนอกก็ได้นะคะ โดยที่เกาะอกได้ถอดสายบ่าตัวนี้ออกปุ๊บ ใส่แจ็คเก็ตออกมา มันก็จะเหมือนเสื้อเกาะอกเลย ในกรณีที่ว่าไม่ชอบแบบเรียบอยากได้ความหวานของลูกไม้นะคะ ความพิเศษก็คือว่าดันอึมขึ้นนะคะ อีกครับหนึ่ง ส่วนเกินด้านข้างกับด้านหลังเยอะๆเนี่ย มันก็จะเก็บปาดเข้ามาเลยนะคะ แล้วก็มาดันอึมข้างหน้า มีรุ่นพิเศษอีกรุ่นนึงนะคะคือว่าเอ่อสำหรับลูกค้าที่ในกลุ่ม King Power นะคะทำเฉพาะมาให้นะคะ มีความหรูหรานะคะ แล้วก็มีแฟชั่นของการเล่นของสายบ่านะคะ ที่แทนที่จะเป็นสายบ่าธรรมดา ก็เป็นผ้าลูกไม้นะคะ
เพิ่มความเก๋
เพิ่มความเก๋
สายนี้สามารถถอดได้ไหมอะคะพี่โป้ย
ใส่กับเสื้อตัวนอก สามารถถอดได้ค่ะ ตรงนี้สามารถปรับเปลี่ยนถอดได้นะคะนะคะ ถ้าไม่อยากได้สายที่เป็นลูกไม้จะใส่สายบ่าธรรมดาก็ได้ หรือถ้าไม่ชอบทั้งสองอันคืออยากจะใส่เป็นเกาะอก ก็ถอดออกทั้งสองอันได้เลยนะคะ สามารถเปลี่ยนสายบ่าตามใจชอบ ถ้าคุณมีอ c เซสซอรี่อื่นเพิ่ม จะติดประดับคริสตัลหรืออะไรคุณก็เอามาเกี่ยวแล้วก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งค่ะ
พี่โป้ยคะไม่ทราบว่ารุ่นนี้มีขายที่ไหนอะคะ
ตัวนี้อย่างที่บอกว่าเอ่อซื้อได้เฉพาะที่ King Power นี่ค่ะ จากป้ายนี้ค่ะ
King Power นะคะ
ค่ะ รุ่นพิเศษนะคะ
หาซื้อได้
เป็นรุ่นพิเศษค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ปิ่นก็ต้องขอบคุณพี่โป้ยมากเลยนะคะ ที่มาแนะนำคอลเลกชันใหม่ของ B'me ให้กับเราค่ะ ค่ะสาวๆคนไหนนะคะ ที่สนใจ B'me คอลเลคชันใหม่นี้นะคะ ก็มาได้ที่งาน Saha Group Fair ครั้งที่ สิบแปด ค่ะ งานจะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะคะ แล้วมาพบกันได้ที่บูธ B'me ค่ะ แอบกระซิบสาวๆนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะ มีโปรโมชั่นลดพิเศษ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วพบกันที่บูธ B'me นะคะ